สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ วันนี้จะเจอกับครูมิตรสุหล่อมากๆกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ครูมิตรมีสาระดีๆ มาพูดมาคุยมาฝากกับนักเรียนทุกคนกันอีกเช่นเคย เนื้อหาสาระของเราที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของคำเป็นและคำตายครับ หลายคนเข้าใจกันดีอยู่แล้ว แต่หลายคนก็ยังเข้าใจกันว่าคำเป็น <laughs> มันคือคำที่ดิ้นได้คำตายคือคำที่ดิ้นไม่ได้ อืม เข้าใจกันถูกเนาะ โอ้ พระเจ้ายอดมันจอดมาก คำเป็นคำตายจริงๆกันแล้วนะครับ ถ้าหากว่าเราจะเรียนรู้กันเราเข้าใจกันง่ายกันมากครับ แต่เราจะเรียนเรื่องคำเป็นคำตาย เราเรียนกันไปทำไม เรียนแล้วมันได้ประโยชน์อะไรกันบ้าง แน่นอนนะครับ ในการเรียนรู้เรื่องคำเป็นคำตายของเรากันนี้นะครับ เราเรียนกันไปก็เพื่อประโยชน์ในเรื่องของการผันวรรณยุกต์นะครับ เราจะผันวรรณยุกต์ได้อย่างถูกต้องครับ ไม่ว่าเราจะพูด เราจะเขียน เราจะอ่าน แน่นอนคำเป็นคำตายนั้นมันก็มีความจำเป็นต่อการเรียนรู้เรื่องการผันวรรณยุกต์ เนื่องจากว่าคำเป็นจะผันวรรณยุกต์ได้มากกว่าคำตาย คำเป็นจะผันวรรณยุกต์ได้อีกลักษณะหนึ่ง คำตายก็จะผันวรรณยุกต์ได้อีกลักษณะหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราเรียนรู้เรื่องคำเป็นคำตาย มันก็เลยช่วยเราในเรื่องของการผันเสียงวรรณยุกต์ในภาษาไทยของเรานะครับว่าทำให้เราสามารถใช้วรรณยุกต์ได้อย่างถูกต้องตามหลักภาษาของเรากันนั่นเอง เพราะฉะนั้นนี่คือความสำคัญว่าทำไมเราต้องเรียนรู้เรื่องคำเป็นคำตาย คำเป็นก็ไม่ใช่ว่าคำที่ดิ้นได้ คำตายก็ไม่ใช่ว่าคำที่ดิ้นไม่ได้ แต่คำเป็นคำตายมันก็จะมีลักษณะที่เราพึงสังเกตพึงที่เราจะเรียนรู้กันต่อไปนะครับอ่ะเรามารู้จักคำเป็นกันก่อนนะครับว่าคำเป็นที่เราจะต้องรู้จักกันนั้น มันจะมีลักษณะเป็นอย่างไรกันบ้างครับ อันดับแรก ถ้าเราจะสังเกตว่าพยางค์หรือคำที่เรารู้จักที่เราได้เห็นเราได้อ่าน เราได้เขียนเราได้ฟัง พยางค์นั้นๆคำนั้นๆ เราจะรู้ได้อย่างไรว่ามันเป็นคำเป็นหรือคำตาย แน่นอนนะครับมันมีลักษณะของการสังเกตการพิจารณา อันดับแรกเรามาพิจารณาเรื่องของคำเป็นกันก่อนนะครับ คำเป็นคือคำที่ประสมด้วยสระเสียงยาวในมาตราแม่กอกา อ้าว แม่กอกาคืออะไรอีก เราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของตัวสะกดในภาษาไทยของเรากันไปแล้วนะครับ ตอนนี้ตัวสะกดในมาตราต่างๆในภาษาไทยของเราที่มีแปดมาตรา มีแม่กก แม่กง แม่กม แม่กล แม่กบ แม่กด แม่เกย แม่เกอ แปดแม่นี้แปดมาตรานี้อันนี้คือมีตัวสะกด แต่ถ้ามันไม่มีตัวสะกดเราเรียกกันว่ามาตราแม่กอกา มาตราแม่กอกาก็แค่เอาพยัญชนะต้นมาผสมกับสระไม่ว่าจะเป็นสระเสียงสั้นหรือเสียงยาวไม่มีตัวสะกดเราเรียกกันว่ามาตราแม่กอกา และถ้ามันผสมด้วยสระเสียงยาวไม่มีตัวสะกด มันจะเป็นลักษณะของคำเป็นครับ คำเป็นเป็นคำหรือพยางค์ที่นำพยัญชนะมาผสมกับสระเสียงยาวในมาตราแม่กอกาคือไม่มีตัวสะกดเท่านั้นเอง สระนักเรียนจำได้ไหมเวลาเราออกเสียงสระเราจะออกเสียงเป็นคู่ อา อา อี อี อู อู เอ เอ แอ แอ อ อ เอ เอ เอีย เอีย เอือ เอือ อัว อัวเราจะออกเสียงสระเป็นคู่ใช่ไหมสระเสียงแรกคือสระเสียงสั้นสระที่ออกเสียงปกติเป็นสระเสียงสั้น สระเสียงที่สอง เป็นสระที่เราลากเสียงยาวออกไป อาสั้น อา ยาว อีสั้น อี ยาวสระเสียงยาวตรงนี้แหละที่เมื่อเรานำพยัญชนะมาผสมแล้วไม่มีตัวสะกดจะอยู่ในมาตราแม่กอกาคือไม่มีตัวสะกด และคำที่ผสมด้วยสระเสียงยาวมาตราแม่กอกาจะเป็นคำเป็นครับ เอาพยัญชนะไทยเช่นกอากากออีกีกออูกูกอเอเกกอเอแกกออกกอเอเกกอเอียเกียกอเอเกลือกอโอกัว เอามาผสมสระแค่นี้ครับไม่มีตัวสะกดใดๆเอาพยัญชนะสี่สิบสองตัวมาผสมกับสระเสียงยาวจะเป็นคำเป็นอ่านี่คือกรณีที่หนึ่งนะครับที่เราสังเกตกันได้ว่าคำเป็นจะมีลักษณะเป็นอย่างไรกันนะครับ กรณีที่สอง ถ้าหากว่าเราไปเจอพยางค์หรือคำที่มันมีตัวสะกดล่ะ ถ้าไม่มีตัวสะกดนักเรียนดูว่ามันเป็นสระเสียงสั้นหรือยาวถ้าผสมสระเสียงยาวเป็นคำเป็น แต่ถ้ามันมีตัวสะกด นักเรียนไม่ต้องดูเลยว่ามันเป็นสระเสียงสั้นหรือสระเสียงยาวให้นักเรียนดูที่ตัวสะกดอย่างเดียวครับ ถ้าพยางค์ไหนหรือคำไหน มีตัวสะกดในแม่กงแม่กลมแม่กลแม่เกยแม่เกิลหรือที่นักเรียนรู้จักกันแม่นมยวง <laughs> แม่นมยวง แม่นมยวงก็คือแม่นมนมก็คือนอนหนูมอมาแม่กลแม่กลมยวงก็คือแม่เกยวอแหวนก็คือแม่เกยยวงงองูก็แม่กง เอาแม่กงแม่กลมแม่กลแม่เกยแม่เกล มาเป็นตัวสะกด จะเป็นคำเป็นครับไม่ว่ามันจะเป็นสระเสียงสั้นก็ช่างสระเสียงยาวก็ช่างแต่ถ้าหากว่าเราเอาห้าแม่นี้มาเป็นตัวสะกดก็จะเป็นคำเป็น แล้วห้าแม่นี้แม่นมยวงจะมีพยัญชนะที่เป็นตัวสะกดแค่สิบตัว สิบตัวที่เอามาเป็นตัวสะกดตัวอะไรกันบ้างนักเรียนจำอักษรต่ำเดียวได้ไหม อักษรต่ำเดียวงูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก หรืองูหญิงเนหนูม้าเรือจุฬาลิงยักษ์แหวน สิบตัวนี้เท่านั้นเองที่เป็นตัวสะกดในมาตราแม่นมยวง เอาสิบตัวนี้ไปเป็นตัวสะกดจะเป็นคำเป็นทั้งหมดครับถ้าพยัญชนะตัวอื่นๆนอกเหนือจากสิบตัวนี้สะกดจะเป็นคำตาย มาตราแม่นมยวงแม่กงแม่กลมแม่กลแม่เกยแม่เกิล ห้าแม่นี้มีพยัญชนะเป็นตัวสะกดสิบตัวงูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลกงูหญิงเนหนูม้าเรือจุฬาลิงยักษ์แหวนสิบตัวนี้ครับ มีงองูยอหญิง นอเนนนอหนูมอม้ารอเรือรอจุฬารอลิงยอยักษ์วอแหวนสิบตัวนี้สะกดเป็นคำเป็นครับ และ เช่นเดียวกันนะครับคำไหนที่ผสมกับสระอำสระไอไม้มาลายสระไอไม้ม้วนและสระเอาเอาพยัญชนะมาผสมกับสระอำสระไอไม้มาลายสระไอไม้ม้วนและก็ผสมกับสระเอาให้เป็นคำเป็นด้วยนะครับอ้าวทำไมล่ะทำไมผสมอำไอไอเอาเป็นคำเป็น นักเรียนจำได้ไหมครับสระอำก็คือสระอะมีมอม้าสะกดมอม้าก็อยู่ในแม่กลม สระไอไม่ว่าจะเป็นสระไอไม้ม้วนสระไอไม้มาลายก็คือสระอะมียอยักษ์สะกด ยอยักษ์สะกดก็คือแม่เกย ส่วนสระเอาก็คือสระอะมีวอแหวนสะกดวอแหวนสะกดก็คือแม่เกิลเพราะฉะนั้นอัมไอไอเอาก็คือแม่กลมแม่เกยและก็แม่เกิลมันก็อยู่ในมาตราแม่นมยวงห้าแม่นั่นเอง เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นคำเป็นครับ ลักษณะของคำเป็น หนึ่งผสมสระเสียงยาวในมาตราแม่กอกาไม่มีตัวสะกด สองถ้ามันมีตัวสะกดแล้วมันจะเป็นตัวสะกดในมาตราแม่นมยวงแม่กงแม่กลมแม่กลแม่เกยแม่เกิลมีพยัญชนะสะกดแค่สิบตัวงูหญิงเนหนูม้าเรือจุฬาลิงยักษ์แหวนนอกนั้นเป็นคำตายทั้งหมดถ้าสะกดด้วยตัวอื่นๆและคำเป็นผสมด้วยอัมไอไอเอาอ่ะมารู้จักคำเป็นกันดูตัวอย่างครับ มานีพามาลามาหาป้ามาลีเมียตาสีมาดูหมีที่ป่าช้า ชัดชัด มานีพามาลามาหาป้ามาลีเมียตาสีมาดูหมีที่ป่าช้า <laughs> ทำไมต้องไปดูหมีดูผีก็ได้มาดูผีที่ป่าช้าแต่ไม่ว่าจะเป็นหมีเป็นผีนักเรียนลองสังเกตดูนะครับมออามาสระอาสระเสียงยาวนออีนีสระอีสระเสียงยาวพามาลามาหาป้ามาลีเมียสระเอียก็เป็นสระเสียงยาวตาสีมาดูดูสระอูก็เป็นสระเสียงยาว ทุกพยางค์นะครับมานีพามาลามาหาป้ามาลีเมียตาสีมาดูหมีที่ป่าช้าทุกพยางค์เป็นคำเป็นทั้งหมดครับ เพราะประสมด้วยสระเสียงยาวมาตราแม่กอกาไม่มีตัวสะกด มานีพามาลามาหาป้ามาลีเมียตาสีมาดูหมีที่ป่าช้าเป็นคำเป็นทั้งหมดครับ หรือตัวอย่างต่อไปเช่นคำว่าพี่ชาย คำว่าพี่ชาย พี่ พี่ชายพี่เป็นสระเสียงยาวครับสระอีเป็นสระเสียงยาว มาตราแม่กอกาไม่มีตัวสะกดครับสระอีสั้นสระอียาวเพราะฉะนั้นพี่เป็นสระเสียงยาวมาตราแม่กอกาเป็นคำเป็น คำว่าชาย ชาย ยอยักษ์เป็นตัวสะกดครับยอยักษ์เป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่เกยแม่นมยวงเพราะฉะนั้นยอยักษ์สะกดเป็นคำเป็นครับพี่ชายจึงเป็นคำเป็นครับ ส้มเขียวหวาน ส้มเขียวหวานครับส้มเขียวหวาน ส้มอะไร ส้มบางไหน หวานที่สุด หลายคนก็ชอบทายปัญหากันว่าส้มบางไหนหวานที่สุดแต่ก่อนเราชอบกินส้มบางมดแต่เสียใจเดี๋ยวนี้ส้มบางมดมันไม่ได้หวานแล้วมันเป็นส้มบางลูกเท่านั้นเองที่หวานเพราะฉะนั้นส้มบางอะไรหวานที่สุดก็คือส้มบางลูกครับ <laughs> วันนี้มารู้จักส้มเขียวหวานกัน อ่าส้มเขียวหวานเป็นคำเป็นทั้งหมดครับทำไมคำว่าส้มเขียวหวานเป็นคำเป็นล่ะ ส้มมอม้าสะกดครับ เขียววอแหวนสะกดครับ หวานนอหนูสะกดครับคำว่าส้มเขียวหวานมีมอม้ามีวอแหวนมีนอหนูมอม้าก็คือแม่กลม วอแหวนก็คือแม่เกิล หวานนอหนูก็แม่กล แม่กลมแม่เกิลแม่กลก็อยู่ในมาตราแม่นมยวงครับก็มีงูหญิงเนหนูม้าเรือจุฬาลิงยักษ์แหวนครบนั่นแปลว่าส้มเขียวหวานเป็นคำเป็นครับ หรือเสื้อกันหนาว เสื้อกันหนาวก็เป็นคำเป็นทั้งหมด เพราะอะไร เสื้อสระเอือสระเอือเป็นสระเสียงยาวครับสระเอือเป็นสระเสียงยาวในมาตราแม่กอกาไม่มีตัวสะกดเมื่อมันไม่มีตัวสะกด ผสมสระเสียงยาวเป็นคำเป็นครับ ส่วนคำว่าการมีนอหนูสะกดอีละในมาตราแม่นมยวงหนาววอแหวนสะกดอีละในมาตราแม่นมยวงก็คือแม่กลกับแม่เกิลกันเป็นแม่กลหนาว เป็นแม่เกิลแม่กลแม่เกิลก็อยู่ในมาตราแม่นมยวงสิบตัวนั้นเป็นคำเป็นครับเพราะฉะนั้นคำเป็นเราสังเกตอย่างง่ายๆว่าผสมสระเสียงยาวในแม่กอกาหรือมีตัวสะกดในแม่นมยวงแล้วก็ผสมด้วยอัมไอไอเอานั่นคือคำเป็นครับคำเป็นจะสามารถผันวรรณยุกต์ได้มากกว่าคำตายนะครับและเดี๋ยวเราจะได้คุยกันต่อไปครับว่า คำเป็นผันวรรณยุกต์ได้อย่างไรอ่ะต่อไปเราไปรู้จักคำต่อไปครับคำตายเมื่อเรารู้จักคำเป็นแล้วว่าคำเป็นเป็นคำที่สามารถผันวรรณยุกต์ได้มากแล้วคำตายเป็นคำที่ผันวรรณยุกต์ได้น้อยแล้วมันผันวรรณยุกต์ได้น้อยได้น้อยอย่างไรเราสังเกตได้อย่างไร ลักษณะของคำเป็นมันก็จะตรงข้ามกับคำตายครับคำเป็นผสมด้วยสระเสียงยาวมาตราแม่กอกาไม่มีตัวสะกด คำตายก็ต้องผสมด้วยสระเสียงสั้น มาตราแม่กอกาไม่มีตัวสะกด เพราะฉะนั้นสังเกตดูว่าถ้ามาตราแม่กอกาแล้วถ้าไม่มีตัวสะกดให้เราสังเกตจากสระจ้ะถ้าสระเสียงยาวก็เป็นคำเป็นสระเสียงสั้นก็เป็นคำตาย เช่น อา อี อือ อู โอ เอ แอ อ เอ เอีย เอือ อัวผสมสระเสียงสั้นต่างๆเหล่านี้จะเป็นคำตายนำพยัญชนะไทยมาผสมสระอาเช่นกะกะทะกะทิอึมุทะลุ โต๊ะเละเทะแกะเงาะเยอะแยะอะไรพวกนี้หรือบางครั้ง ที่นักเรียนเคยเรียนในชั้นประถมปีที่หนึ่งนักเรียนยังจำได้ไหมหนังสือมานีมานะปิติชูใจ มานีมานะปิติชูใจอ้ามามานี มานะปิติชูใจ นักเรียนคงเคยอ่านในบทที่หนึ่ง <laughs> แต่ไม่รู้จะจำกันได้อยู่หรือเปล่านะอ่าไม่รู้ว่าจะจำกันได้อยู่หรือเปล่ามานีมานะปิติชูใจที่นักเรียนต้องไปอ่าน เมื่อนักเรียนอ่านแล้วนักเรียนก็จะเห็นนะครับว่า คำ ของเด็กนักเรียนชั้นประถมปีที่หนึ่งเขาจะเริ่มเรียนตั้งแต่มาตราแม่กอกามาเริ่มต้นอย่างเช่นบทที่หนึ่ง มานีมานีมีตา กา กามีตา อา อามีตาเราสังเกตดูจะเป็นมาตราแม่กอกาและบทที่หนึ่งนี้จะเป็นสระเสียงยาวเป็นคำเป็น พอมาถึงบทต่อๆไปมันก็จะเพิ่มขึ้นตามลำดับ อ่าเพิ่มไปแต่ละบทแต่ละบทเพราะฉะนั้นบทที่สองอามีนา นามีงู นามีปู กาดูปูงูดูปูมานีมานาอาก็จะผสมด้วยสระเสียงยาวเป็นคำเป็นนะครับแล้วก็คำตายมันก็จะเพิ่มเข้ามาแต่ละบทแต่ละบทมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นมันก็จะเพิ่มเข้ามาแล้วก็จะเพิ่มตัวสะกดเข้ามาตามแต่ละบทความยากขึ้นเพราะฉะนั้น เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของมาตราแม่กอกามาตั้งแต่ประถมแล้วตั้งแต่อาหารอ่านมามีมานะกันละ และคำที่ผสมสระเสียงยาวเป็นคำเป็นคำที่ผสมสระเสียงสั้นเป็นคำตายนะครับ อ่าคำตายเขาจะเริ่มดูอย่างเช่น เกาะเจาะดอกเบาะเถาะเสาะเหาะเงาะเยาะเพาะเลาะเมาะเคาะนี่สระออกครับเป็นสระเสียงสั้นคำตาย หรือบางทีมันก็จะเอาไปผสมกับ สระเสียงยาวคำเป็นคำตายเช่นทีเราเกาหัวตัวดำจำเพาะเลาะไปในเกาะทะเลาะเสาะหาขาดอกเจาะดูละเมาะหัวเจาะเคาะดูถูเบาะกะเทาะปีเถาะเกาะขาพาเหาะเงาะดีมีเมาะเพาะชำทำเบาะใบเงาะหัวเราะอย่างเงี้ยคำที่ผสมสระเสียงยาวจะเป็นคำเป็นคำที่ผสมสระเสียงสั้นจะเป็นคำตายเพราะฉะนั้นเราสังเกตคำตายในกรณีที่หนึ่งได้แล้วนะครับก็คือคำที่ผสมสระเสียงสั้นในมาตราแม่กอกากากีกือกูเกแกะต่างๆกรณีที่สองถ้ามันมีตัวสะกดล่ะมันก็จะเป็นมาตราตัวสะกดที่เหลือจากคำเป็นคำเป็นมีตัวสะกดห้ามาตราแม่นมยวงแม่กงแม่กลมแม่กลแม่เกยแม่เกิล คำตายก็จะเหลือสามมาตราครับก็คือแม่กกแม่กบแม่กดหรือบางทีเราจะเรียกกันว่าแม่กบฏ แม่กบฏแม่กกแม่กบแม่กดแม่กบฏเพราะฉะนั้นคำไหนก็แล้วแต่ที่มีตัวสะกดในสามมาตรานี้เป็นคำตายครับไม่ว่ามันจะเป็นสระเสียงสั้นหรือสระเสียงยาวให้เราดูที่ตัวสะกดนะครับว่าถ้ามีตัวสะกดสามมาตรานี้ก็จะเป็นคำตาย อ่ะไปรู้จักคำตายกันครับ โอ้วันนี้ภาคภูมิใจนำเสนอ <laughs> มิตรศักดิ์ชอบคิดลึกดึกๆชอบนึกคือคึกคักคักมักซกมก <laughs> วันนี้ขอนำเสนอนำเสนอตัวนี้อันนี้อันนี้เป็นเพียงแค่ความรู้สึกเท่านั้นเองนะครับจริงๆแล้วครูมิตรศักดิ์ไม่ใช่เป็นคนประเภทนี้แต่ยิ่งกว่านี้ใช่ไหม <laughs> มิตรศักดิ์ชอบคิดลึกดึกๆชอบนึกคือคึกคักคักมักซกมกแล้วเดี๋ยวลองดูนะครับคำว่ามิตรไม่กดครับ คำว่าศักดิ์ไม่กบชอบไม่กบและข้างในพยางค์ทั้งหมดนี้ก็จะมีสามมาตรานี้เท่านั้นเองก็คือมีแม่กกแม่กดแม่กบแม่กบฏทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นทุกพยางค์ทุกคำมิตรศักดิ์ชอบคิดลึกหรือชอบนึกคือคือคักคักมักซกมกเป็นคำตายทั้งหมดครับ หรือ ยกตัวอย่างคำว่าอาบแดด อาบแดดอาบแดดเป็นคำตายครับ อาบแดดเป็นคำตายตรงไหนอาบบอใบไม้สะกดบอใบไม้อยู่ในมาตราแม่กบ แดดดอเด็กสะกดครับดอเด็กสะกดอยู่ในมาตราแม่กดแม่กบฏครับแม่กบแม่กบแม่กดเป็นคำตาย หรือคำว่าผักกาดก็เช่นเดียวกันนะครับคำว่าผักกาดก็เป็นคำตาย ผักกอไก่สะกด แม่กบครับ กาดดอเด็กสะกดแม่กดแม่กบฏแม่กบแม่กบแม่กดตอนนี้เป็นแม่กบกับแม่กดผักกาดเป็นคำตายทั้งสองพยางค์ พรุแตก พรุ เป็นคำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นในมาตราแม่กอกา พรุแตกสระเสียงสั้นในมาตราแม่กอกาดังนั้น พรุนักเรียนลองสังเกตดูสระอุจะคู่กับสระอูพรุสั้นพรูยาวพรุผสมด้วยสระเสียงสั้นมาตราแม่กอกาเป็นคำตาย พรูผสมด้วยสระเสียงยาวสระอูในมาตราแม่กอกาเป็นคำเป็นเพราะฉะนั้นพรุเป็นสระเสียงสั้นตายพรูเป็นสระเสียงยาวเป็นพรุสั้นตาย คำว่าแต่ก็มีตัวสะกดในแม่กบครับกอไก่สะกดกอไก่สะกดอยู่ในมาตราแม่กบ แม่กบก็คือแม่กบฏรวมกันสามแม่แม่กบแม่กบแม่กดเป็นคำตาย หรือคำว่ากะทิสดจ้ากะทิสดมาแล้วจ้ากะทิสดกะทิสดจากสวน <laughs> กะทิ สระอะกออากะคู่กับกออากา กะสั้นกายาวทิสั้นทียาวเพราะฉะนั้นกออากะเป็นสระเสียงสั้นมาตราแม่กอกาไม่มีตัวสะกดเป็นคำตาย กออากา สระเสียงยาวเป็นคำเป็น ทออีทิ สระเสียงสั้นเป็นคำตายทออีทีสระเสียงยาวเป็นคำเป็นเพราะฉะนั้น กับตรงข้ามกันนะครับกะทิจึงเป็นคำตายทั้งสองพยางค์เพราะเป็นคำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นในแม่กอกา ส่วนคำว่าสดดอเด็กสะกดจ้ะดอเด็กสะกดเพราะฉะนั้นดอเด็กสะกดแล้วก็จะเป็นคำตายอยู่ในมาตราแม่กดครับเพราะฉะนั้นคำเป็นคำตายถ้านักเรียนจะสังเกตได้ก็สามารถสังเกตได้อย่างง่ายๆสังเกตคำตายว่าผสมด้วยสระเสียงสั้นมาตราแม่กอกา หรือมีตัวสะกดในแม่กะบท ส่วนคำเป็นนะจ๊ะชาวบ้านจ๋าคำเป็นเป็นคำที่ผสมด้วยสระเสียงยาวในมาตราแม่กอกาแต่ถ้ามันมีตัวสะกดมันก็จะมีตัวสะกดในมาตราแม่กงแม่กลมแม่กลแม่เกยแม่เกิวหรือแม่นมยวงกันนั่นเองและคำเป็นผสมด้วยสระอำไอไอเอา นี่คือลักษณะของคำเป็นคำตายที่ครูมิตรนำมาฝากนักเรียนกันในวันนี้นะครับ ดังนั้นในวันนี้นะครับเนื้อหาสาระที่นำมาพูดมาคุยมาบอกกล่าวกับนักเรียนในวันนี้ ก็จะเป็นเนื้อหาที่เป็นประโยชน์ต่อในเรื่องของการผันวรรณยุกต์ที่เราจะเรียนกันต่อไปนะครับ ดังนั้นในวันนี้นะครับสาระเรื่องราวน่ารู้ในวันนี้ก็คิดว่าคงจะช่วยทบทวนความรู้ของนักเรียน ในเรื่องการเรียนรู้คำเป็นคำตายได้ดีกันยิ่งขึ้นนะครับ วันนี้คุณมิตรศักดิ์สุดหล่อมากๆครับ ลานักเรียนกันไปก่อนนะครับ เจอเจอกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ สวัสดีครับ